ไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ดูว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี เออ เออ เฮ้ย วิชามาน วิชามานนะคะ โอ้ ทางเดินไม่มีด้วย กดตี้แต่เห็นกดตี้ว่ะ กดตี้เราไปไหนกดตี้ไหนเห็นป่ะ เห็นเลยเด้อ เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยว ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำ กรอบวงกบนะไอ้ทีนะ วิชามาน แข็งมาก โอเค อืม มาพุกยึดเลยไม่มีพุกไม่ได้นะครับผม อ๋อบอด
เดี๋ยว พี่เอกไปวัดแผ่นก่อนนะครับ เอฟ ซี
แปดสิบ
ไม่แน่เนี่ย ตรงนี้เนาะประตูบานนี้เราอาจจะเอาเต็มแผ่นเลยหรือเปล่า
ใช่
อืม
จะได้ไม่ต้องตัดเนาะ
อืม
เต็มแผ่นแปดสิบก็โอเคอยู่นะความกว้างแปดสิบ พี่บ่าวก็ตอกพุกอยู่ด้านนู้นนะ
อ๋อเรียบร้อย
ตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่ ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่ได้วะ
เป็นไงพี่
เอาเต็มแผ่นเลยเนาะพี่ เอาเต็มแผ่นยาวตัวนั้นเลยเนาะ
เออ
ใหญ่เลยเนาะห้องครัวเนาะ
ใช่
โอเค มันจะได้ไม่ต้องตัด
อืม
แปดสิบสาม
ซียู
แปดสิบสามปุ๊บเผื่อสักเซนนึง
อีซียู
จะได้ไอตัวบานพับเนาะ
ครับผม
เอาเส้นหนึ่งนะ
โอเค
ปึ๊บ
โอเคครับอุดหูก่อนนะฮะ
เปลี่ยนเลย
เสียงอาจจะดังขออภัยด้วยนะครับเอฟซี
เอา เชื่อมบนนะ
อืม
บนเลยเนาะ
อืม อ่าอ่าฉะนั้น
ครับ
เราจับ เอาให้บนที่สุด นี่นะประมาณนี้นะ อ๋อสอง สองหนึ่งสองจุดห้าโอเค
โอเค ได้แล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ใช้ไหนพี่เหล็กตัวนี้
ฮะ
เหล็กตัวนี้ใช้ใช้อยู่
แน่จะต่อเนี่ยแน่
ฮะ
ในเรือเส้นยังไง เนี่ย อ่าใช่มันนี่ เออ
อ๋อเออเออเออตัวไหน
นี่ แน่เส้นขาดเส้นยังไงใช่ไหม มานี่เออ
ครบไปได้นี่เอานี่บ่
อ่ะยังยังไม่ครบ
เอาตัวน้อยก็ได้บ่เพราะว่าตัวนี้เขา
อ่ะ
ใส่วงกบป่ะ
อืม
เนี่ยเล็กเลือดนั่นไง เตยอย่าเตย พอป่ะ
ได้มันจะกาดนี่เอาตัวใหญ่กาดเลยแล้วก็เอาวงกบตั้ง
เออ โอเค
หรือไง
จะตัดแล้วบ่นี่
เออ
ตัดแล้วบ่
เออ
งานตัวนี้บอก
งั้นเราต่อก็ได้เอาต่อก็ได้
เพราะมันจะมีเศษอยู่ตัวหนึ่งเนาะ
อืม
เออ
เดี๋ยวเส้นบนนี้เราต่อก็ได้
ใช่ใช่
เอ้า
ทาบต่อ
ลืม สวัสดีครับผม
เป็นซอย
สวัสดี
เอาตัวนี้รองนะ
อืม
ตัวนี้รองนะ
ตอนนี้จะทำตรงส่วนนี้เนาะนี่นี่นี่ จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับเป็นห้อง
โอเคได้อยู่ต่อกันนี้เลย
ครับ
ห้องครัวนะครับ
ตัวนี้ทาบเอา เดี๋ยวเราต้องเชื่อมก่อน
อืม
เราต้องต้องเชื่อมสายดินหรือเปล่า
อืม อืม ดินขาดแล้ว
เดี๋ยวดินรอเรียบร้อยแล้ว
ขาดแล้ว <laughs> ดินถล่มแล้ว
เรื่องแล้ว
เดี๋ยวหาอุปกรณ์มาซ่อมสายดินก่อน
มาครับเดี๋ยว เจอเป็นรูปเป็นร่างเลยเนี่ย
น้อยเบรกให้พี่หน่อย
โอเคนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็เป็นหมกกบนะครับผม